ค่ะ ก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพามาดูเอ่อไร่ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะไร่ข้าวโพด นี่ค่ะ ก็ปลูกลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือ ก็คือใช้ในการแบบว่าปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นซักร่องให้เป็นแถว เพื่อสะดวกต่อการที่เราจะนำรถเข้ามานำรถเข้ามา เอ่อถากรุ่นแถกรุ่นนะคะ เนี่ยค่ะปลูกเป็นแถวเป็นแถวยาวๆไปแล้วก็ มันให้ง่ายต่อการถากรุ่นนะคะดายหญ้าถากรุ่นใส่ปุ๋ยเป็นแถวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะฝักเขาก็จะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ย ก็ปลูก เป็นแถวไปลักษณะแบบนี้ค่ะ คือไม่ห่างกันมากนะคะ ถ้าห่างมากมันก็จะเสียโอกาสในการที่จะได้ฝักนะคะ นี่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เห็นไหม เนี่ย บางทีเอ่อเปลือกมันก็แยะออกมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยเป็นฝักๆต้นหนึ่งก็จะมีประมาณ บางบางพันธุ์แต่พันธุ์นี้มันน่าจะมีฝักเดียวค่ะเนี่ย ฝักเดียว มาดูก่อนนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ฝักเดียวค่ะ แต่บางพันธุ์มันจะมีสองฝักมันมีแอ้มันด้วยอ๋อบางต้น บางต้นก็จะมีแอ้เล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ย แอ้เล็กๆนี้ไอ้ที่เกิดสองสองอันนี้เขาเรียกแอ้ แต่แอ้มันไม่มันก็ไม่สามารถจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เหมือนเหมือนฝักเดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าฝักเดี่ยวนี้เขาจะสมบูรณ์เขาจะ กินปุ๋ยกินน้ำแล้วเม็ดเขาจะสมบูรณ์นะคะเนี่ยค่ะ แล้วพอมันแห้งก็จะไปใช้ เป็นอาหารสัตว์ต่อไปนะคะ ขายแบบ ตอนเก็บเกี่ยวเขาก็จะมีรถ ตอนนี้เออคือวิทยาการล้ำหน้านะคะ คือสามารถใช้รถเก็บเกี่ยวได้เหมือนข้าวเลยนะคะ แต่เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะเขาก็วิ่งไปตามร่อง วิ่งไปตามร่องข้าวโพดนะคะ แล้วก็เกี่ยวฝักข้าวโพดนี่ก็จะขึ้นไป ใส่ลงไปใน มันมีที่เก็บด้วยพอเกี่ยวแล้วมันก็จะมีที่เก็บข้าวโพดนะคะนั่นแหละ เมื่อก่อนต้องใช้คนหักนะคะ ใช้คนหักเดินตามเป็นแถวนี่มันช้าค่ะ มันเยอะเนี่ย พอหักไปอ่ะ <laughs> แมงป่องแมงงอดอ่ะคนอีสานเขาเรียกแมงงอดแมงป่องเล็กๆอ่ะมันก็ชอบจะไปอยู่ในฝักข้าวโพดนะคะเออ พี่กีตาร์ก็โดนบ่อยนะคะ โดนต่อยพอจับไปปุ๊บ มันต่อย มันต่อยเราบางทีเราไม่ได้ใส่ถุงมืออ่ะบางทีเราลืมเอาถุงมือมา มันต่อยปุ๊บปวดนี่ก็ต้อง อ๋อแต่ก็ดีอ่ะเป็นผลดีพอมันต่อยปุ๊บใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทำงานต่อไง ถ้ามันไม่ต่อยอย่างเงี้ยเราก็ เราขี้เกียจทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าขัดพ่อแม่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะพ่อแม่ให้ พ่อแม่น่ะ ให้ไปช่วยกันหักข้าวโพด เออ มันก็เป็นผลดีนะคะ คือเราไม่ต้องทำงานต่อค่ะ คือผลดี แต่ผลเสียก็คือมันปวดค่ะ มันปวดมากเลย เนี่ยค่ะแล้วก็ถามเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะเป็นแถวเป็นแนวไปมัน ง่ายต่อการที่เราจะเก็บเกี่ยวและการที่เราจะเอากำจัดวัชพืชของเขานะกำจัดหญ้ากำจัดอะไรเงี้ยค่ะออกจากร่องมันก็เป็นร่องไปเหมือนเหมือนพริกค่ะทำลักษณะเดียวกันเหมือนพริกเหมือนข้าวโพดเหมือนมันคือทำลักษณะเดียวกันหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการกำจัดวัชพืชและใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า ตอนเนี้ยเหมือนต้องฉีดยาด้วยแล้วเพราะว่าเออเนี่ยค่ะเขาจะ เป็นวัชพืชเนี่ยเอ้ไม่ใช่เป็น ไอเป็นโรคอะค่ะเนี่ย ใบจะจุดจะด่างพอใบมันกินใบเสร็จแล้วมันก็จะมากินฝักทำให้เออเกษตรกรเขาก็จะ สูญเสียผลผลิตไปเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยตอนนี้เขาคือ ถ้ามันเป็นมากก็ต้องใช้ยาในการช่วยกำจัดยากำจัดศัตรูพืชนะคะสมัยก่อนไม่มีสมัยก่อนไม่ต้องใช้เลยปลูกปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเดี๋ยวฝนตกลงมาปุ๊บ เขาก็จะอยู่ของเขาไปแต่ณปัจจุบันคือโรคมันรุนแรงมากโรคเกี่ยวกับพืชมันลามมากิน ข้าวโพดแล้ว มันมันก็ลามไปกินข้าวโพดมันก็ลามไปกินก็ต้อง จำเป็นต้องใช้ยาในการเอ่อ กำจัด กำจัดศัตรูทุกอย่างนะคะศัตรูพืชเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะนี่อ่ะ ตาพามาดูไร่มันมีไร่มันมีทุกอย่างมันมีไร่ เอ่อมันมีทั้งไร่มันไร่ ข้าวโพด ไร่อ้อยไร่พริกมีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างเลยนี่ค่ะ ทางที่บอกว่ามัน ทางที่บอกว่าทางกังหันลมและสะดวกสบายเนี่ยค่ะเนี่ย คือมันเป็นทางสะดวกสบายเห็นไหมคะเนี่ยมันมีทางแล้วเห็นไหม เนี่ยก็ใช้เป็นทางสาธารณะได้เที่ยวได้ใครจะไปจะมาได้หมดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ถ้าเมื่อก่อนน่ะ มันไม่มีทางก็ลำบากอันนี้คือเป็นทางเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ไร่อ้อยอันนี้เป็นนานะคะสมัยก่อนนี้เป็นนาอันนี้ตอนนี้คือ การทำนามันก็ไม่ไม่สะดวกสบายเนาะไม่ไม่คล่องนี่ก็ก็เปลี่ยนมาทำเป็นไร่อ้อยเนี่ย ถ้าไม่มีทางตรงเนี้ยมันก็จะลำบาก เนี่ย อันนี้เป็นทางเป็นทางแล้วก็สะดวกสบาย ในการสัญจรไปมาเนี่ยค่ะเนี่ย สะดวกสบายมากมายเลยอันนี้เราก็ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ผ่านไปผ่านมานะคะก็ สามารถ ผ่านไปผ่านมาได้ สะดวกสบายนะคะ นี่ค่ะ คนก็จะผ่านไปผ่านมาได้สะดวกสบาย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนะ รก แล้วพอแล้วมีผลผลิตทางการเกษตรก็ออกไปยาก ออกไปยากมากขนส่งลำบากมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ อีกที่หนึ่งอันนี้รอการ เมื่อก่อนก็รกนะคะ ตรงนี้เนี่ยรกมากเลยเนี่ย เห็นไหม ถ้าไม่มีทางก็คือรกไปหมด แต่ตอนนี้คือเนี่ย พอทางผ่านปุ๊บเราก็สามารถวิ่งรถมาทางนี้ได้ อันนี้คือสิ้นสุด ไอ้ที่ทางของของเขตเอ่อที่ของบ้านพ่อพี่กีตาร์นะคะ อันนี้ก็คือที่ของพี่ชายนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีก็ลำบากเราก็ต้องไปเข้าข้างหน้าตรงนู้นก็จะมาถึงนี่ลำบากมาก ตอนเนี้ยสะดวกสบายทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ สะดวกสบายมากอากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่น แล้วก็แบบ ผู้คนไม่วุ่นวายตรงนี้ไม่มีคนไม่มีคนเข้ามาวุ่นวายนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่วุ่นวายเลย ไม่มีคนมาแบบวุ่นวาย เพราะว่า มันห่างไกลหมู่บ้านอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ถ้าไม่มีทางเหมือนสมัยก่อนเนี่ย ลำบากมากตอนเนี้ยสะดวกสบายทุกอย่าง นี่ค่ะ ความเจริญเข้ามาก็ก็ดีอะค่ะ คือเอ่อ ประชาชนที่ว่าเขามีที่มีทางแต่เขาไม่มีเงินน่ะเขาก็ได้ลืมตาอ้าปากได้ จากการที่ว่าได้รับค่าชดเชยตรงนี้นะคะ ค่าชดเชยที่เอ่อ กังหันลมมาตั้งอยู่แล้วมาผ่านที่ผ่านทางเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จ่ายค่าชดเชยให้เอ่อให้ทุกคนทุกบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สมัยก่อนก็จะเป็น <laughs> สมัยก่อนจะเป็น อุ้ยน้ำอุ้ย สมัยก่อนเป็นเป็นนานะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นนา เป็นนาหมดเลยค่ะ ยี่สิบกว่าไร่ยี่สิบห้าไร่เนี่ยค่ะตรงเนี้ย จากทางนั้นมาค่ะ เมื่อกี้นี้จากทางที่ว่า เขาทำมาเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นนา สมัยก่อนเป็นนา แล้วตอนนี้ก็ อ๋อเปลี่ยนมาทำไร่อ้อยแล้วค่ะ เพราะมันอยู่ไกลอะทำก็ลำบาก แล้วมันเป็นที่เยอะอะแล้วมันเอ่อคน คนแถวบ้านพี่กีตาร์เขาไม่เหมาะกับการทำนาคือทำไม่เป็นน่ะ มันทำไม่เป็นแล้วมันก็ลำบากพอทำไปมันก็ขาดทุนเราไม่ชำนาญใช่ไหมแต่ที่ชำนาญก็คือ ตอนชำนาญสุดๆก็คือ ก็คือปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ คือชำนาญ แต่ถ้าให้มาทำ นาน่ะมันมันไม่ชำนาญแล้วมันก็ มันลำบากมันหลายอย่างมันก็ไกลจาก จากบ้านน่ะไกลมากนะคะ จากบ้านเนี่ย จากตรงนี้ไปบ้านก็เกือบ หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรเกือบกิโลนะคะเท่านี้เนี่ย แล้วพอเรามาทำทิ้งไว้อะ แล้วเราไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้เฝ้าเงี้ย โอกาสที่แบบว่า จะมีขโมยขโจรมันลักเงี้ยมันก็สูงอะค่ะเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ไกลห่างไกลผู้คน เราทำแล้วก็เขาทำทิ้งไว้แล้วเขาก็ไปทำอาชีพอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาอยู่มาเฝ้า ถ้าเหมือนชาวนาตั้งใจทำเขาก็ต้องมาอยู่มาเฝ้านี่ใช่ไหมแต่นี้ไม่มีการเฝ้าการอยู่เลย <laughs> มันก็จะ พวก พวกที่ว่าลักขโมยอ่ะก็มีค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นไร่อ้อยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อ่าคลิปนี้ พี่อ่าบนนู้นนะคะนู้นนะนู้นก็คือจังหวัดนครราชสีมาที่บอกนี่ค่ะ มันแบ่งเขตกันเอ่อคลิปนี้พี่กีตาร์ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม ขอให้กดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้พี่กีตาร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปบนเขาบนนู้น อันนี้เรามาตรงนามาโซนตรงนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อวันนี้ก็ขอ เอ่อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขนะคะ ในทุกๆวัน อ่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ